ๆ อ่า เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ครูก็จัดเตรียมนี่ สีมีทั้งหมด สิบสอง แท่ง แล้วก็มีกบเหลา แล้วก็มียางลบ นี่โอ้ย ยางลบนี่ แล้วก็จะมีนี่ อ่ะ เขาเรียกอะไรอะ ปอก ปอกใส่กันเจ็บมือ แล้วทุกอย่างเนี่ยครูก็จะเอาใส่ลงไปในกระป๋องนี้นะคะ สัญลักษณ์ของใครของมัน ให้เด็กๆ ดูแลอุปกรณ์ทุกอย่างให้ดีๆนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลมพัด อ้าว ครูใส่ไปแล้วนี่ ใส่ลงไป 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 แล้วก็จะปิดฝา อันนี้คือของใครของมัน แล้วคุณครูก็จะมีชุดแบบฝึกอันนี้ค่ะ สำหรับฝึกกล้ามเนื้อขีดเขียนให้มั่นคงนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำกับผู้ปกครอง แล้วก็เวลาท่านผู้ปกครองสอนเด็กๆก็ตั้งใจแล้วก็เชื่อฟังผู้ปกครองนะคะ ให้ทำวันละหนึ่งหน้า เดี๋ยวคุณครูจะคุยอีกทีนึงว่าจะต้องทำยังไงในคลิปนะคะ โอเค